สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้า sompit ช่อง sompit chanel ป้าสมพิษ มาอันครัว มากายภาพบำบัดกับพ่อใหญ่ มาเป็นทัวร์พุ่นย่างไปไสหลายอยู่ ค่ะมีแต่ป่าเขาลำเนาไพร อยู่นี่อยู่แถวเขต กึ่งกลางโคเบลนซ์เทีย เทรีย โคเบลนซ์เทรีย ป้าสมพิษเห็นดอกไม้มันงามค่ะ ก็เลยอั่น ถ่ายให้เบิ่ง วิวสวยบรรยากาศดีมื้อนี้ ยี่สิบแปดองศา พู้นกรุ๊ปทัวร์เพิ่นย่างไปทางหน้า ป้าย่างนำก้นเขาถ่ายวิดีโอ โอเคค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปทริปใดสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า อืม